EP เมื่อกี้ลุงพลเจอฉะไปนะครับ3ใบเฮ้ย3เม็ดนะครับ6ใบแดง เล่นเม็ด2ครับขึ้นราคาแล้วนะครับ ขึ้นยาพาราแล้ว เปิดทุกทีแล้วเปิดเสียตลอดอะ ยากิ๊ก ต่อจอยแก้ว มา2 3ไม่มีซ้อน
ครบยัง
ยัง ได้ครบอย่างเดียวเลย ให้มังเหอะโดนไปเยอะแล้ว ลูกตรงๆเลยอะลูกเนี้ย
บางแล้ว
แล้วจะทำยังไง กันไว้ก่อนนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไง กันยากก็ยากด้วย ยังไงมันก็จ่อ
ชักไปแล้วเฮ้ย
ลุงพลบอกว่าชักไปแล้วเด็กดิ
เบรกแล้ว เบิดแล้วก็ต้องบึ้มแล้ว
ไม่เบิ่ม เฮ้ย
กิ๊กมาพอดี
เอาก็เอามันติดชิงอะ ไม่ใช่กลัวครับ ลุงหยกไม่มีกลัวนะครับใจเกินร้อย นะพรุ่งนี้พายชิวไปปักเบ็ดได้ อย่างน้อย 3-4 โล เรื่องทำมาหากินลุงหยกก็เก่ง ลุงหยกเก่งเรื่องทำมาหากิน ถ้าไปดักหนูนะครับคืนได้ไป10 โลครับ โอ้โห แต่กันดีนะครับกึ่งกันไว้นะครับ แต่ตะปูชิกขาวฉีกนะเราก็กลัวไม่ลงอย่างนั้นนะ ยังไม่มีใครได้ใครนะครับ บัว ลูกเบิ้ลเหมือนลูกจอสำหรับลุงโยก
เอาอะไร
ดัง แม่คิดว่าลงวะ โดนเลยนึกว่าลงนะเนี่ยพี่ น้ำหนึ่งครับ เหยินโอ้โห
เกือบจะเหยินเนี่ย
เหยินแล้วก็จ่อเราเลยหายนะ
จำไม่ได้ ยกไป
มีรูไหมพี่
นี่ช็อกเต็มรู
อย่านุกเอานะ
หมดโต๊ะ
นี่ยังไม่เห็นเหรอ
หมดโต๊ะ
เอา
ง่ายตรงไหนวะเนี่ย
เข้าไป โอ้โหลูกเต็มโต๊ะมันกระดิ่งกระดอนไปโดนจนได้ละ โอ้โหลูกเต็มโต๊ะอะไรเงี้ยมันก็ถูกนั่นแหละ
ยาก
น่ะ
ตั้งใจต้องตั้งใจขึ้นลูก
เต็มเม็ดเลยอะ
อันหนึ่ง แต่มันไม่คุ้มไง เหยิน เดี๋ยวจะคุ้มหน่อย
น่าเนาะ นกคืนบ้างสิเอา จับนกหรือเปล่า
<laughs> กิ๊ก
คลิกไว้ไม่คลิก หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
มันมาหนึ่ง
มีแค่แรก
กัน <laughs> กึ่งกันเราก็ไม่มั่นใจอะนะ เม็ดต่อไม้แดงมันก็ ยิงทีละยิงเล่นทีละเม็ดก็โอเคแล้วนะครับตอดเรื่อย แผนของเรานะ ตอดเล็กตอดน้อยก็ยังดี อย่าเก๊ก โอ้โหเสียวเลยผมอะ
กิ๊กจะเปลี่ยนอีกแล้วน่ะ
เสียวเลยเสียวมาก ลูกตรงๆอะแม่มันก็ยิงลำบาก มันยิงไม่ตรงอะทำไงมันก็ไม่ตรง
อ้าวมีให้แลก
โอ้โหเว้ย
เด่นดีนะ
เออรอดว่ะ โอ้โห ไม่เอาสักทีไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ ปกตินี่ชวกชวกชวก เอา เอาเข้าไป ต้องให้เห็นนะทำไมเห็นนี่แย่เลย แก้ง่าย โอ้โหเขาโหดใส่เรานะครับ โดนหลุมกลางครับ
โอ้โหหนาเตอะ แม่
ไม่กันไม่เกินแม่งแล้วเขาเว้ย มั่วลงแม่งเลย โอ้ยเหี้ยบางกว่าแม่ง กูนึกแล้ว หายนะ
อืม
ล็อกง่ายซะด้วยนะลูกเนี้ย อ่วมนะครับ เอามาหนึ่ง เมื่อกี้ก็ไม่น่าสู้นะแต่ก็มันก็น่าสู้อะ เอามาสอง ลูกง่ายๆพลาดหลายลูกครับผมอะ วันนี้แทงไม่ดีอะ ยอมรับเลย
โอ้โหเบาไปแล้ว ออกช่วยเออ มาสอง กิ๊กมือลง
เยอะ
มาสามเห็นไหมดีไหมที่ไม่เล่นเบิ้ลเห็นไหม
ถ้าเล่นเด้งแล้วอ่วม กันก็ถือว่ากันก็โอเคนะ แต่ดวงไม่ค่อยจะดี โอ้โห โคตรยาก ทำได้ไงวะเนี่ย
เด็ก ดูดี
เอามาสี่นะตอนนี้ เอาอะไร
ชมพูสิ เหลืองมันบังเหรอ ชมพูบัง
เจอไปสี่แล้วพี่ๆเอ้ย อย่าเด้งนะ
นก
เอาคุณชิง โดนอีก
ไม่คุ้มซะ เหลืองกินเหลืองเอา
เฮ้ยอย่า โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ยโอ้โหที่อย่างนี้จะมาตั้งในรูทีทุกทีตั้งนี่
นี่
พอผมจะยิงเอาไปไว้ในรูเฉย
ไอ้แต่ช่างน้อยก็ตั้งอยู่ริมนี้เนี่ยจริงๆอะ แต่ที่ไม่เอา
เอา กันก่อน เหลือสอง กินไป3 เม็ด แน่จริงลงสิเอาโอ้โห มันไม่ลงอ่ะ เอ๊ะเหลือสองหรือเหลือหนึ่งวะตอนแรกมันสี่อะนะ เหลือหนึ่ง
ห้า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 
ห้า
นก
เป็นที่ เลยแล้ว โดนอ่วมนะครับ ก็จะกัดจะกันอยู่แล้วเชียวลูกนี้มันก็ยากอะไม่น่าเอา
โอ้โหแรงสี่
โดนสี่แล้วครับตอนนี้ เกือบลง กิ๊ก ลุกไปเลยเอา เอาแกง่ายๆเลย ชี้ให้ด้วย ชี้คู่ต่อสู้ เป็นไง ตรงนี้ แกลุงหยก เอารอดเว้ย
สามเลย
เบาเซ เอาเข้าไป กันอย่างเงี้ย
ตรงไหนตรงนั่นเลย
เรียบร้อยแม่ ไม่เช็คแล้ว เข็ดแล้วนะครับไม่เช็ดแล้วนะครับเข็ดลาบ
เออทำไมไม่เช็ดเอาดู
เข็ดครับ สามนะ
นก เป็นใบ
เอาขึ้น ข้างดำอะ ขี่ให้ครับลุงหยกขี่ให้ครับ ข้างดำ เอาเหลือสอง
ที่ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันมีบางเหลี่ยม
กิ๊ก ดำบังหน่อยดิช่วยหน่อยดำช่วยหน่อย ดวงเริ่มมาแล้ววะ กิ๊กไว้กิ๊กไว้เด้อ เด้งขึ้นมาเด้งเด้งเด้ง
เอาฟุ้งแก้วกู
เอาสามเฮ้ยสองหรือหนึ่ง เอาเว้ย ไม่เอาครับเข็ดแล้ว เข็ดแล้วไม่เอาแล้ว เอาอุ้ยหาย โอ้ยสุดยอด แล้วมันมาแนวเบิ้ลไปแล้วอะเนาะ โอ้โห แม่เขาโลก โอ้โห ตรงเลยทีนี้ เจ็บปวด หนึ่งคนมาหนึ่ง
สอง
โอ้ย มัวหนักกับผมอีก
ไม่ได้มั่ว
โอ้ หนักเลย เต็งเลย
โอ้โหเมื่อกี้ได้ double หก อันนี้ได้แค่สอง
โอ้โห คืนแทบหมดทีเดียว โอ้ย วม